ดีใจก็เชียร์เลยลูกเอ้ย
เอาละค่ะแหมวันนี้หมู่มวลเพียบพร้อมไปหมดเลยเอาแขกรับเชิญเราในวันนี้คุณโอ วรุฒ วรธรรมค่ะ คุณโอรับผิดชอบไปขยับมานิดนึงบัตเตอร์คุกกี้เดนิสาบัตเตอร์คุกกี้เดนิสาหอมถูกใจอร่อยติดปากให้ใครคะ
ให้พี่เท่งครับ
พี่เท่งรับผิดชอบไปมัมมารุโจ้ก็อร่อย
ให้พี่เด๋อครับ
พี่เด๋อนะคะและตรงนี้ชางามระหงยาชงและยาเม็ดตรางามระหงซึ่งเป็นยาระบายบรรเทาอาการท้องผูก
คุณเจนี่ครับ
ขอบคุณครับ
ขนมปังทวิสค่ะทวิสใส่ใจให้อร่อยจริง
เอาเองเหรอพี่หม่ำ
พี่หม่ำครับ
พี่หม่ำรับไปนะคะและสุดท้ายสปายไว้วายคุณเริ่มไงเข้ากันดี
แผ่นป้ายแรกเปิดแล้วนะครับ
งามระหง
ของคุณแดนนี่นะครับ
สองเอง
ครับผมมารูโจ้เนี่ยก็ของคุณเด๋อนะครับ ของคุณหม่ำนะครับ
ต่อไป
สุเพลิบครีมของคุณโหน่ง
เองแหละ
เหลือ
เอาละค่ะวันนี้มากสุดนะคะกลายเป็นคุณโหน่งมีถึง5ลูกคุณเท่งคุณเด๋อคนละ3นอกนั้นคุณแดนนี่คุณหม่ำคุณโอเขาคนละ2คุณตั๊กก็มี1เท่านั้น คุณโอเนี่ยตัวสะอาดกลับไปบ้านเลยนะคะ มีรางวัลพิเศษให้แต่ผลุบเข้าผลุบออก2รอบผลละ1บาททองจากไอศครีม
นี่ครับ1 บาทมอบให้เลย
แต่ถ้ากลับบ้านไปอย่างรอเล้านี่มานี่เลย
ย้ายบรรท้ายหรือเปล่า
ย้ายบรรท้ายบึบบึบมาเนี่ย เตารีดไอน้ำฟิลิปส์นะคะซึ่งเป็นผู้นำด้านเตารีดไอน้ำมากว่า 40 ปีช่วยถนอมเนื้อผ้านะคะและมีระบบป้องกันการเกิดตะกรันจึงใช้กับน้ำประปาได้ทุกชนิดนะคะและเตารีดไอน้ำฟิลิปส์นี้รีดลื่นรีดเรียบรีดเร็วกว่าจะมอบให้และผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าฟิลิปส์ให้คุณโอไปหมดเลย รักษา ต้องสู้ชีวิตด้วย 1 2
1พร้อมแล้วเริ่มนับเลยครับนับ
1 2
24 ชั่วโมง